ให้เป็นผู้นำให้เป็นหนึ่ง
ครับ
เพราะคุณเตรียมพร้อมเนี่ยจะเป็นหนึ่งอยู่แล้วเพียงแต่อาจจะไม่ได้เลิศหรูเท่าที่ควรเพราะปีหน้ามันเป็นปีฉลู ฉลูเนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลอาจารย์มันเป็นธาตุดินดวงคุณไม่ถูกกับธาตุดินไงเพราะฉะนั้นให้ระวังให้ระวังในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการหรือการติดต่อสื่อสาร
อืมเป็นดิน อืม
ในเชิงรูปธรรม
ครับ
คุยไม่เป็นไรพูดคุยไม่เป็นไรแต่อย่าลงมือทำ
อืม
เช่น คุณอาจจะบอกว่าเนี่ย อาจารย์ซินแสไชยเนี่ยดูไม่แม่นเลย หน้าตบปาก อันเนี้ยยังไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าเกิดผมคุยกับคุณแล้วคุณอยู่ใกล้ๆผมเกิดหมั่นไส้ผมตบเพี้ยขึ้นมาอันนี้คุณซวย
อืมอืม
อย่างนี้เขาบอกว่าห้ามในเรื่องเกี่ยวกับการลงมือ
ครับ
พูดได้ว่าได้ตำหนิได้ลูกน้องพูดได้ว่าได้แต่อย่าไปแตะเขาอย่าไปตีเขา
ครับเข้าใจ
เพราะไม่งั้นคุณแตะใครตีใครมีผลทุกทีเลย ดวงคุณมันเป็นโรคประหลาดไงคุยกับใครต่อให้ชมก็ไปแตะเขาไม่ได้
อืม อืม
เหมือนแบบเราต้องเก็บความดีใจเสียใจไว้อะ แล้วคุณก็พูดกับเขาธรรมดาเพราะฉะนั้นการพูดมันจะไม่เสียหายไง
อืม ครับ
เนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณไปตีเนี่ยเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาจะออกจากคุณทันทีเลย
อืมอืม
ตัวช่วยคุณจะหายหมดเลย
อืม
ที่บ้านก็เหมือนกันคุณภรรยาก็เหมือนกัน อันไอ้บางทีคุณเล่นกับภรรยาชอบแตะแตะตีตีเล่นเล่นอย่างเงี้ย บางทีน้ำหนักมือมันวัดไม่ได้ไงว่าวันนี้เราหนักเบา
อืมเดี๋ยวกลายเป็นโกรธเราอีก
นึกออกไหม กับแม่ก็คนกำลังจับกำลังถือหม้อข้าวถือนู่นถือนี่อยู่คุณไปตีเขาอ่ะ
โอเคโอเค
แล้วถ้าเกิดมันหกขึ้นมาหรือก็ตกใจลาดใครขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับครับ
ในมุมเขาเขามองแบบนี้แต่เราก็เลือกเอากับเมียไงเล่นเล่นไง
ครับ
นึกออกไหมเล่นทีไรเจ๊งทุกทีดวงคุณก็ห้ามเล่นไง
ครับ ครับ
มันไม่ได้ไงใจร้อนก็ไม่ได้เล่นก็ไม่ได้ถามว่าโดยส่วนตัวที่มันเสียหายเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคน
โอเค
entertain ไงคุณเป็นคนอารมณ์ดี แต่มันไม่เคยทำให้ชีวิตคุณดีไงครับ
อืม
คุณนึกภาพตอนเป็นวัยรุ่นที่ผมบอกดิ เห็นป่ะอารมณ์ดีเฮฮาสนุกสนานที่ชีวิตไม่ไร้สาระมากเลย แต่พอตอนนี้เริ่มเก็บตัวเริ่มคิดเริ่มวางแผนเริ่มอะไรกลับกลายเป็นเรื่องดีขึ้นมาทันที เห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยตัวฉลูเนี่ยมันเข้ามามันก็เลยทำการ drop ไฟในดวงคุณไงเพราะฉะนั้นในปีหน้ามันมีเรื่องดีก็มีอยู่แต่เรื่องเสียมันก็มีอยู่ก็คือแปลว่าญาติพี่น้องของคุณจะ ล้มหายตายจาก มันไม่ได้แปลว่าตัวคุณนะมันแปลว่าพี่ญาติพี่น้องคุณจะเกิดล้มหายตายจากหรือแปลว่าเพื่อนสนิทของคุณก็ได้
อืม
ต้องเสียบุคลากรไป
อืม
หรือต้องเสียใครไปให้ทำใจไว้ว่ามันเป็นแบบนั้นแหละ เพราะชีวิตคุณไม่สามารถไปลิขิตหรือไปบงการใครได้
อืม
เขาจะไปก็ไปด้วยบุญบารมีของเขาเพราะว่าเขาไปดี ทุกคนที่ไปในปีหน้านี่ไปดีหมดเลยนะเพราะว่าปกติธาตุไฟเวลามันไปเจอฉลูอะฉลูตัวเนี้ยเขาเรียกดาวขุมทรัพย์
ครับ
เขาเรียกว่าไปนิพพานไปดี
อ่าครับ
แต่ว่ามาเจอคุณไม่ได้ไปดีของคุณไปเจ๊ง อะไรอย่างคนละอารมณ์เขาอะไปดีเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อพรรคพวกเพื่อนฝูงคุณเนี่ยเขาอะเป็นคนที่มีเงินมีทองมีตังค์กันหมดทุกคนน่ะ พรรคพวกพี่น้องเพื่อนฝูงคุณยกเว้นตัวคุณคนเดียวที่จนกับเขา
อืม
นั้นโดยเบื้องต้นที่ผมอ่านดวงคุณจำได้ไหมผมบอกดวงคุณมักจะได้รับความช่วยเหลือจากคนเหล่านี้ที่ผมพูดทั้งหมด
อืม
ถ้าเขาไม่มีเงินเขาไม่มีทรัพย์สินเขาไม่มีนู่นไม่มีนั่นเขาจะสนับสนุนคุณได้ยังไง ซึ่งคำตอบคือมันเป็นไปไม่ได้
อืมอืมอืม ครับครับ
นะครับมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นโดยภาพที่เรามองกลับมันจะเป็นแบบนี้ทันที
อืม
เพราะฉะนั้นในปีหน้าก็แปลว่าคำถามคือจะสำเร็จไหมสำเร็จครับ ให้คุณทนอีก1ปี ผมดูเผื่อเลยนะปีหน้าไปอีก1ปีเลยนะพอปีหน้าอีก1ปีปุ๊บขึ้นปี25นี่63 64 65 65เป็นปีธาตุน้ำกับปีธาตุไม้ก็คือปีขาล
ครับ
อันนี้คงไม่ต้องคุยละ
อ่าฮะ
ป่า
อ๋อ
นู้นผมไม่ใช่คำว่าป่านี้ป่านู้นคงไม่รู้จักผมละ
อ่ะทำไมฮะ
เพราะคุณจะไม่มีเวลาแล้วไง
อ๋อ
เพราะเวลาคนดวงดีอ่ะเวลาขี้เวลาเยี่ยวไม่มีครับ
อืม
สังเกตไหมเหมือนเราแบบโอ้โหต้องทำงานได้เงินได้เงินได้เงินเหมือนผมอ่ะช่วงปี2ปีที่ผ่านมาผมเปิดสอนเนี่ย
ครับ
ผมสอนทุกวันเลยผมไม่มีเวลาเข้าห้องน้ำเลยอ่ะ
อ่านึกออกละอันเนี้ย
ก็คือแบบจะเข้าห้องน้ำคนมา ถ้าผมเป็นร้านค้าร้านอาหารผมกำลังขายของขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วผมปวดท้องจะเข้าห้องน้ำเนี่ย
มันไม่กล้าไป
ก๋วยเตี๋ยวหน่อยถามหน่อยคุณไม่ทำให้เขารับประทานแล้วใครจะไปทำ
ใช่ใช่ใช่
แล้วไอ้คนที่ทำอร่อยคือเราไง
ครับ ใช่ใช่เลย
แล้วเราก็ต้องอยู่หน้างานพออยู่หน้างานพอนานๆปุ๊บอ้าวลืมแล้วกูไม่ได้เข้าห้องน้ำอีกแล้ว
อืม
เห็นไหมมันจะไม่มีเวลาเพราะดวงดีสังเกตคนดวงดีไม่ค่อยมีเวลา
อืม
แต่คนดวงไม่ดีนี่ว่างไปไหนมาไหนนี่สบาย
อืมอืม
ช่วงไหนที่ว่างอะทำใจไว้เลยแล้วสำหรับเม้งเม้งต้องคิดเลยว่าโอ้ยชีวิตกูจะไปดีแบบนั้นคงไม่มีแล้วล่ะ เพราะพอเราหวังดีไม่เคยได้ดีไง เหมือนตอนช่วงที่คุณเกเรตอนที่คุณเป็นวัยรุ่นหนุ่มกระทงอะ ยังมองคนอื่นเลยเฮ้ยเขามีรถมีบ้านกันแล้วกูจะมีได้ไงวะ คำว่ามีได้ไงในวัยรุ่นของคุณน่ะกับวันเนี้ยมันคือมีเรียบร้อยแล้วไง
อ่า
ถูกป่ะแต่ถ้าเกิดวันนั้นคุณฝันว่าจะมีรถมีบ้านวันนี้คุณก็มาไม่ถึง
ครับ อืม
เพราะมันจะทำให้คุณขี้เกียจไงพอคุณมีแล้วคุณจะขี้เกียจ
อืม
งั้นไอ้ความขี้เกียจมันคือตัวร้าย เพราะฉะนั้นคุณก็คิดว่าทำตามหน้าที่แล้วกันบางทีงานในบ้านอาจจะช่วยแม่บ้านอาจจะช่วยอาม่าอาจจะช่วยลูกอย่างเงี้ยทำไปทำไปโดยไม่มีตัวเองนะคุณจะหมดเพลินไปหนึ่งวันเลยแล้วชีวิตมันจะมีความสุขเพราะคุณจะมีคุณค่าสำหรับทุกคน
ครับ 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 อืม
เพราะเราคือผู้ให้ไงผู้ให้จะมีความสุขในทุกสถานการณ์
ครับ อืม
แต่จะไม่มีความสุขเพราะว่าเราให้ตัวเองปุ๊บมันจะแบบเฉยๆไง
อืม
ผมถามหน่อยเอาแค่ง่ายๆสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับคนอื่น กับแผ่เมตตาให้ตัวเองความรู้สึกเป็นไง
อ๋อ เออ
เพราะตอนที่เราตั้งใจจะส่งให้คนอื่นมันมีความสุขไง
อ่าใช่
เพราะเราปรารถนาให้เขามีความสุขเราจะตั้งใจเช่นเวลาบางทีเราแผ่เมตตาให้พ่อให้แม่เราแบบเนี้ยเราจะมีความสุขแต่พอแผ่ให้ตัวเองมันเฉยๆอ่ะ
อ่า
เหมือนอะไรเหมือนเวลาเราเห็นหน้าคนอื่นเราเห็นหน้าคนอื่นเขายิ้ม
อ่า
หัวเราะร้องไห้เราจะรู้สึกตามเขาแต่หน้าเราบางทีเศร้าอยู่แบบหน้าเป็นตูดอะ
เออเราไม่ค่อย
หน้าถัวหน้าเรามู่ตู้มู่อย่างเงี้ย ผมถามหน่อยมันจะเห็นหน้าตัวเองไหมบางทีคนยังมาสะกิดเราเลยบอกว่าทำหน้าอะไรของแกเนี่ย หรือมันมองไม่เห็นตัวเองไง
เออ
แต่ให้ระวังตัวเองแค่นั้นพอเพราะฉะนั้นการระวังตัวเองก็คือการดูแลตัวเองอยู่เสมอ ดูแลแบบไหนดูแลโดยการทำงานเป็นหน้าที่เป็นกิจลักษณะเวลาใครก็จะมาเรียกมาใช้อะไรให้นึกว่ามันเป็นหน้าที่อย่าคิดเรื่องผลประโยชน์เพราะคิดเรื่องผลประโยชน์มันจะไปไม่ถึง
ครับ อืม
แค่นั้นแล้วงานของคุณที่คุณจะทำต่ออย่างเนี้ยเรื่องต่อไปในอนาคตที่คุณจะเอาเรื่องสินค้าเข้ามาขายในเมืองไทยโอกาสจะเป็นไปได้สูง ครับ เนี่ยคือคำถาม
อาจารย์มันมีสองส่วนนะครับมันมีทั้งงานประจำกับงานที่คิดไว้เสริม ไอ้ที่เสริมเนี่ยยังนึกไม่ออกว่ามันจะไปรูปแบบไหนก็
ครับเขาบอกว่างานนำเข้าครับเขาบอก
คิดให้ความสนใจ
import นำเข้า
ครับโอเค
ก็คุณดูไว้แล้วไงแต่มันยังไม่ถึงเวลาไงก็นี่มันอีก2 ปี
อืม
เพราะคุณคิดไว้แล้วไงถ้าเกิดคุณเอาไปขายมันยากไง
อืม
เดี๋ยวฟังเอาใหม่คุณฟังผมก่อน
ใช่
ถ้าคุณดวงคุณอะดวงคุณเม้งอะตัวคุณเองอะโดยความเป็นตัวตนของเราเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราเอาของในบ้านเราในเมืองไทยไปขายคนอื่นคือคนข้างนอกคุณไม่รู้จักไง
อืม
เราถามว่ากูจะขายใครกูไม่รู้จัก โอเคนะในทางกลับกันคนที่คุณรู้จักในเนี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืม
งั้นกลับกันไม่ดีกว่าเอาของข้างนอกมาขายคนของเราไม่ดีกว่าเพราะคนของเราที่อยู่ในนี้เขาก็สนับสนุนเราอยู่แล้ว อ้าวญาติพี่น้องคนสนิทใครก็สนับสนุนคุณคุณก็มาขายคนพวกเนี้ยคนละอันสองอันชิ้นสองชิ้นคุณก็ได้กำไรแล้วคุณก็อยู่ได้แล้วเพราะปกติเขาก็ช่วยคุณอยู่ในดวงอยู่แล้วไง
ครับอาจารย์ ครับ ครับอาจารย์ ครับ อืม
ดวงคุณมันก็เลยกลายเป็นสินค้านำเข้าเนี่ยยัง
อืม ครับ
มันฟ้องเลยว่าเป็นสินค้านำเข้า
แล้ว โอเค แล้วถ้างานประจำอาจารย์
ก็ทำไป ก็คุณ
การจะทำก็ตามลำดับไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็งานประจำอ่ะมันเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวคุณก็จะเบรกได้เองไง
อ๋อโอเค
คุณไม่ต้องไปห่วงแต่คุณอย่าไปทิ้ง
อ่าอ่าอ่าไม่ทิ้งครับ
ผมไม่แนะนำให้คุณทิ้งเพราะคุณทิ้งอะไรไปปุ๊บเมื่อกว่าจะกลับไปทิ้งยาก
ครับครับเข้าใจครับ
คุณอย่าลืมว่านิสัยคุณเนี่ยเป็นคนที่ตัดแล้วตัดเลย
อืม
เช่นคุณเคยตัดใจจากวงอโคจรใดๆคุณจะไม่กลับไปอีก
อ่า
เช่นคุณตัดใจว่าคุณจะไม่รักใครอีกคนคนนั้นคุณก็จะไม่คุยกับเขาแล้วหรือเพื่อนคนนี้ว่าคุณตัดใจว่าไม่ไม่อยากคบคุณจะไม่อะไรกับเขาเลย
ถูกครับ ถูก ถูก
เขาเรียกหน้ายังไม่มองเลย
อืม
เพราะฉะนั้นหน้ายังไม่มองอย่าว่าแต่หน้าเลยชื่อก็ไม่อยากได้ยิน
อืม อืมอืมอืม
เพราะมันไม่รักแล้วไง
อืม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 
เพราะอะไรที่คุณออกมาแล้วคุณจะไม่พูดถึงมัน แค่นั้นยกเว้นว่ามันเป็นคือสิ่งคุณงามความดีที่คุณเคยทำเช่นช่วยพ่อช่วยแม่ที่คุณเคยทำอย่างเงี้ย
ครับ
คุณจะพูดถึงบ่อยๆมาก
ครับ
นั้นในเรื่องเกี่ยวกับความลำบากของคุณที่บางทีคุณไปขันอาสารับแทนคนอื่นอะไรมันมีเยอะไงแต่ถ้าเกิดให้พรั่งพรูมันพูดไม่หมด
อืม
อันนั้นคือเรื่องหนึ่งนั่นคือโหมดหนึ่งแต่โหมดในเรื่องเกี่ยวกับการงานธุรกิจในเรื่องเกี่ยวกับความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองของคุณเนี่ยมันคือปีอยู่65คำถามที่คุณจะถามมาว่าอนาคตจะสำเร็จไหมจะอยู่ดีกินดีหรือว่าจะสามารถสร้างให้คนนู้นคนนี้มีฐานอาชีพครอบครัวได้ไหมคำตอบคือมีไง
ครับ อืม อืมอืมอืมครับผม
อ่า
ได้
มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหม
อ๋อ ก็จริงๆตอนแรกก็ อยากจะถามเรื่องงานประจำนี่แหละครับเพราะว่าปีที่ผ่านมานี่องค์กรเปลี่ยนแปลงเยอะบริษัทถูกซื้อ
ครับ
โดยบริษัทที่ใหญ่กว่า เราก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นยังไงเช่นมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือแม้กระทั่งในที่สุดเนี่ยมีโอกาสที่จะไปเติบโตเป็นงานประจำบริษัทอื่นหรือเปล่าเพราะว่าสถานการณ์มันก็ไม่แน่นอนครับในประเทศเอง ในตัวบริษัทปัจจุบันเองเนี่ยครับ แต่พอฟังอาจารย์ก็คิดว่าเดี๋ยวรอดูไปตามลำดับขั้นแล้วกันเพราะว่า เราไปใจร้อนมากมันก็คงยังไม่เห็นอะไร
แล้วคำถามคือ
ก็คือ <coughs> ถ้าเป็นปีหน้าจนถึง 2565เนี่ยอาจจะมีโยกย้ายในแง่งานประจำอีกด้วยไหมครับ
เอา
นอกจากงานเสริม
โยกย้ายไหมมันไม่ได้แปลว่าย้ายออกนี่มันแปลว่าย้ายเข้า
ย้ายเข้า ว่าย้ายเข้า
ก็คุณทำงานอยู่บริษัทนี้ไม่ได้แปลว่าคุณออกจากบริษัทนี้นึกออกไหมแต่แปลว่าคุณกำลังสร้างบริษัทใหม่ขึ้นมาย้ายเข้ามา หาตัวคุณก็คือเปิดบริษัท
โอเคก็คือว่าเราอะก็
ก็ที่ผมพูดไงนำเข้าไง
รักษาฐานงานประจำแล้วเราก็เสริมของเราเพิ่มเข้าไป
ครับ ครับ ครับเพราะของเดิมคุณก็เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะมือหนึ่งที่คุณถือปลาริวกิวอีกมือหนึ่งไอติมก็ไม่ทิ้งหรอก
อ่ะ โอเค ครับครับแต่เปล่าจะได้สบายใจอาจารย์เพราะว่ามันก็ พูดถึง
เดี๋ยวดิเดี๋ยวผมไม่ได้ดูดวงเพื่อให้คุณสบายใจ ผมอธิบายตามหลักการคุณจะสบายใจไม่สบายใจผมไม่รู้
อ๋อ
คำถามคือ
เข้าใจอาจารย์
มันเป็นคุณไหมแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่
อ่า
คือไอ้ที่บอกว่าสบายใจหมายความว่าบางอย่างมันมีคิดในหัวแล้วแหละก็ตามที่อาจารย์พูดเนี่ยเราก็แค่ว่าถ้ามันออกมาในแผนที่เราคิดไว้เนี่ยมันก็ดูดีสำหรับเราเราก็โอเคอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ครับประมาณนั้น
ตกลงไม่มีตกลงไม่มีคำถาม
ไม่มีครับก็คือจริงๆที่ดูก็โดยรวมทั้งหมดเนี่ยผมว่าก็ตรงเนี่ยแหละ ถึงแม้ว่าบางอย่างอาจจะไม่มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอ่ะเอาสมมติอันเนี้ยผมเล่าประวัติให้ก็ได้ถ้าเป็นเรื่องการศึกษาเอาจริงๆคือผมก็ถือว่าเป็นคนโชคดีมีโอกาสรับการศึกษาที่ดีๆแต่จังหวะช่วงอายุที่อาจารย์พูดเนี่ยมันก็ค่อนข้างตรงตรงที่ว่า ผมก็มี โอกาสเข้าสถาบันการศึกษาดีๆแต่พอเข้าไปได้เนี่ยแล้วช่วงอายุนั้นๆเนี่ยเรียนกระท่อนกระแท่นคือไปเล่นไปทำกิจกรรมเยอะไป ทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยเกรดตกเยอะมาก
ครับ
แต่พอ26ใช่ไหมฮะที่อาจารย์บอกเมื่อกี้27แถวนั้นอ่ะอายุ27ผมได้ทุนไปเรียน ต่างประเทศ
อืม
ปริญญาเอก เรียนระยะยาวๆเลยคือช่วงนั้นน่ะแหละที่เป็นช่วงที่รู้สึกว่า ถ้าไม่นับตอนที่ทำงานแล้วมีลูกแล้วก็เริ่มตั้งตัวมีเงินมีทองได้บ้างเนี่ยนะฮะ ผมรู้สึกว่าช่วงนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จมากที่สุดแล้ว เพราะรู้สึกว่ามันเหมือนเราไปจุดสูงสุดของการเรียนแล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่างประเทศ แต่ก่อนหน้านั้นก็คือ ก็ไปเรื่อยๆอะเฮฮาปาร์ตี้มันก็ไม่รู้ว่าจะไป เขาเรียกอะไรอะตั้งเป้าหมายอะไรได้มากเพราะว่าก็อย่างที่อาจารย์พูดมันก็เหมือนเราคนชั้นกลางแล้วก็อายุทำงานไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เห็นคนอื่นขับรถ เราก็นั่งรถเมล์ดมควันอยู่ ก็เฉยๆ คือก็รู้สึกว่ามันเกินเอื้อมอ่ะมันหลายแสน อย่างนั้นแหละ
โอเคไม่ถามนะ
เออ
ผมจะได้จบโหมดสุดท้ายคือโหมดแนะนำ
เอาเลยครับอาจารย์รบกวนด้วยครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องเกี่ยวกับธาตุทั้งห้าที่เรียกว่าโง่เฮงนะครับก็คือมีประกอบด้วยห้วยโทกิมจุ้ยบักก็คือไฟดินทองน้ำไม้ห้าธาตุ
อืม
ธาตุที่ดีของคุณเนี่ยอันที่หนึ่งอันนี้ตัวเนี้ยก็คือธาตุไฟ
ครับ
ธาตุไฟอ่ะสีของเขาเนี่ยก็คือสีแห่งพลังงานความร้อนที่เรียกว่าแดงชมพูม่วงส้ม
อืม ครับ
นะครับสีอันนี้หมายถึงในเรื่องเกี่ยวกับความเป็นตัวตนหรืออัตลักษณ์ของคุณเลยล่ะที่ผมพูดบรรยายเป็นเรื่องเกี่ยวแสงอาทิตย์ตั้งแต่ทีแรก
อืม ครับ
นะครับอันที่สองเนี่ยเขาพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับธาตุไม้นะครับ ธาตุไม้เนี่ยโดยปกติธาตุไม้มันเป็นเชื้อเพลิง มันเป็นฟืน แล้วธาตุไม้อะเป็นสิ่งที่มีชีวิต นั้นตัวของธาตุไม้เองเนี่ยเขาจะมีสีเขียวเนี่ยเป็น เขาเรียกเป็นเมนหลักของเขา นั้นสีเขียวทุกเขียวไม่ว่าเขียวอ่อนใบตองยันเข้มจนถึงสีเขียวหัวเป็ด
อืม อืม
ปีกแมงทับอ่ะนั้นสีเขียวทุกเขียวอ่ะมันจะเป็น
อ่านึกออก
เขาเรียกสีมงคลสำหรับคุณ
อ่าโอ้ <coughs> ดีฮะบริษัทผมสีเขียวครับ
โอเคนะอันต่อมานะครับธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำก็คือ
ครับ
water ปกติน้ำเวลาเรามองไปทั่วๆไปเนี่ยตัวธาตุน้ำเนี่ยถ้าเรามองในท้องทะเลมันจะเป็นสีฟ้าคราม ก็คือสีของเขาเนี่ยเวลาถ้ามันลึกมากๆในห้วงน้ำเนี่ยเวลาเราดำลงไปน้ำมันจะมืด สังเกตไหมเวลาเราดำน้ำลงไปลึกๆมันจะเริ่มมืดไปเรื่อยฉะนั้นสีของธาตุน้ำมันก็เลยกลายเป็นสีฟ้าสีดำ
อ่าอ่า
อ่า
อืมฮึ อืมฮึครับ
อ่า นะครับนี่คือสีที่เป็นมงคลของคุณสามสี
ครับ
พูดผิดสามธาตุ นะครับงั้นคุณก็ไปปรับเปลี่ยนเป็นโลโก้เป็นอะไรของคุณก็ได้
อ่าอ่าครับ
นะครับหรือชื่อถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนใหม่ก็ให้มันสอดคล้องตามธาตุที่มันเป็นพลังงานสามส่วนนี้
อืม ครับ
นะครับเพราะมันเป็นตัวสนับสนุนส่วนตัวเนี้ยก็คือตัวธาตุดินเนี่ยนะครับกับตัวธาตุทองเนี่ยธาตุดินเนี่ยก็คือ earth ก็คือลูกโลก
ครับผม
ธาตุดินเนี่ยสีของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหตุผลมาจากการไหม้ของไฟมาก่อน แล้วพอเวลาไฟมันไหม้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเหลือขี้เถ้า
อ่า
นะครับ ขี้เถ้าก็คือสีเทาก็คือสีเสื้อผมนี่แหละ ก็คือสีเทาสีเหลืองสีน้ำตาล นะครับคือสีต้องห้าม นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับการใช้อัญมณีที่เป็นในเรื่องเกี่ยว หินสี ถูกไหมครับ หินสีก็คืออัญมณีนะ ครับ ก็คือหินสีเนี่ยไม่เหมาะสำหรับคุณ นั้นเวลาคุณจะไปตั้งหินที่มันเป็นมงคลหินที่เป็นรูหินที่มันเป็นอะไรไม่เอา
อืม
การจัดบ้านแต่งบ้านเป็นสวนรีสอร์ทก็ไม่เอา นะครับงั้นเวลาคุณไปเที่ยวที่ไหนอะไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานที่เป็นเกี่ยวกับ อยุธยา วัดพนัญเชิงหรือเป็นโบราณสถานเนี่ยไม่แนะนำให้ไป นะครับ งั้นตัวสีเหลืองสีเทาสีน้ำตาลก็เลยไม่เหมาะสำหรับคุณ อันสุดท้ายสีของธาตุทอง สีธาตุทองเนี่ยก็คือแร่ธาตุหรือสายแร่เนี่ยที่อยู่ใต้ดิน ถ้ามันรวมตัวกันมากๆเนี่ยมันจะเป็นตัวแร่ธาตุ ยังไม่รวมตัวกันเขาเรียกสายแร่ นั้นการที่มันยังไม่รวมตัวเป็นสายแร่ก็คืออัญมณีที่เรียกว่าเพชรพลอย
อืม
นะครับถ้าเป็นเพชรเป็นพลอยเนี่ยของคุณเนี่ยมันก็จะมีแยกตามสีก็คือถ้าเป็นสีแดงนะครับเขาเรียกว่าทับทิม
ครับ
พลอยที่เป็นทับทิมนะครับใช้ได้ถ้าเป็นธาตุทองเนี่ยนะครับตัวสีน้ำเงินเนี่ยเขาเรียก รู้สึกจะเป็นบุษราคำมั้งถ้าจำ บุษราค
สีสีฟ้าเหรอครับสีน้ำเงิน
ำสีน้ำเงินนะ อะไรไม่รู้
ไพไพลินนะ
ไพลิน
อ่า
แล้วก็เป็นตัวสีเขียวคือมรกต
ครับ
อย่างเงี้ยถ้าเป็นหินสีนะใช้พวกนี้ได้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นตัวแร่สายแร่ที่เป็นตัวสีพวกนี้ได้ถ้าเป็นสีอื่นยกเว้นบุษราคำสีเหลืองหรือเป็นสีอื่นที่มันนอกเหนือจากนี้ไม่เอา
ครับ อืมอืม
นี่คืออัญมณีนะครับคือข้อห้ามส่วนถ้ามันเลยจากสายแร่ปุ๊บมันจะเป็นแร่ธาตุ
ครับ
แร่ธาตุก็คือโลหะทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม่ว่าจะเป็นนิกเกิลตะกั่วสังกะสีไม่ว่าจะเป็นทองไม่ว่าจะเป็นทองคำขาว โลหะใดๆทุกชนิดห้ามใช้แม้กระทั่งนาฬิกาสายเหล็กก็ห้ามใช้
ครับใช่ ครับ
อย่างของคุณเบงก็ต้องใส่สายแบบของผมเนี่ย
อ่าผมเนี่ย
ครับเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
นะครับแต่ว่าต้องเป็นสีมงคลของคุณนะ
ครับผม
อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไอตัว ธาตุทองเนี่ยก็ห้ามใส่ทองเครื่องประดับใดๆไม่เอาเลยซื้อทองได้ให้เก็บไว้
อืม ครับ
หรือซื้อทองมาให้ลูกก็ได้
อืม
อย่าให้เมียนะ
อืม อืม
เพราะเมียมันชอบลืมเก็บแล้วลืมเมียคุณนิสัยไม่ดีชอบลืม วางอะไรก็ลืมมันนั้นวางอะไรก็ลืมมันนั้นบางทีมันแบบ
<laughs> อันนี้โคตรแม่นอ่ะ
เดี๋ยวสิ เวลาไปส่งลูกอ่ะเสร็จปุ๊บแบบคุยกับเพื่อนเพลินไงลืมรับลูกประจำอย่างเงี้ย อ่ะ โอเคนะงั้นตัวนี้โดยความหมายเนี่ยมันก็เลยไม่โอเคสำหรับคุณเพราะว่าโลหะใดๆก็ไม่เอา
ครับครับ
นี่คือในเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงแล้วก็อย่างหนึ่งอย่าลืมก็คือบุคลิกภาพในเรื่องเกี่ยวกับความใจร้อนความใจง่ายความใจดีของคุณลดลงไปให้หมด
อืมอืม อืม
ดูให้ชัดดูให้ชัวร์แล้วคิดว่าทุกอย่างมันคือหน้าที่ทำตามหน้าที่เดินตามรถแมพไว้ แล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน โอเคนะครับ
ครับ อืม
ถ้าไม่มีอะไรถามจบคำพยากรณ์ละ
ครับ อ๋อ ดีครับวันนี้ก็ได้ ข้อมูลเยอะเลย คือ ถ้าเทียบแล้วผมว่า รายละเอียดปลีกย่อยบางอย่างก็ไม่เคยได้ฟัง แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเอาไปปรับใช้ก็น่าจะดีฮะเพราะว่าบางไม่ใช่บางอย่างครับข้อที่เป็นไฮไลท์เด่นๆต่างๆอาจารย์ก็พูดถูก
ไม่
แล้วเราก็เคยผิดพลาดจากไอ้ลักษณะนั้นนะมาเยอะบางทีเราก็ไม่ได้นึกหรอกบางทีเรานึกไม่ถึงด้วยพอมันมีคนมาเตือนเนี่ยเราลองคิดย้อนเมื่อกี้ ก็พบว่าเออมันก็จริงมันก็ตามนั้นเลย เช่นในเรื่องของเงินเนี่ยบางจังหวะเรานึกว่าเราวิเคราะห์ดีแล้วแต่ว่าในความที่เราคิดเนี่ยมันเป็นคิดแบบเร็วๆคิดแบบยังไม่ได้ลองทบทวนไปมามันก็ค่อนข้างชัดว่ามันก็ไม่ดีเท่าไหร่ผลลัพธ์ออกมาสุดท้าย ก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดหน่อยตอนนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจบคำพยากรณ์นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็แป๊บนึง